ครับ สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำนะครับผมกับสูตรกำลังวันนะครับแนวทางฮานอยครับของวันที่15เดือน1ปี64ครับตรงกับวันศุกร์นะครับ ครับก่อนอื่นนะครับคนที่เข้ามาชมในช่องเราครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้แอดนะครับแอดจะได้มีกำลังใจครับทำคลิปต่อไปครับผม ครับแอดก็ให้เป็นแนวทางครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเลขของเราก็มีเข้ามีหลุดนะครับเป็นเรื่องธรรมดาครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับผมครับช่องทางติดต่อกับแอดไลน์กันตรงนี้นะครับผมครับมาดูครับของวันที่15มีเลขอะไรบ้างครับผม คนละ1ไลค์1แชร์1กำลังใจของท่านครับ เป็นกำลังใจให้แอดนะครับ แอดให้เป็นแนวทางนะครับผม จุดเด่นจุดรองครับ จุด2ตัว จุด3ตัว ครับ คาดว่าจะมาครับชุด2ตัวของวันที่15นะครับผม ก็ให้เป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ชุด3ตัวนะครับ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้หากใครไม่ชอบนะครับชุดที่แอดจัดให้นะครับ3ตัว2ตัวชุดเด่นชุดรอง ไปจับในตารางครับผมกับสูตรกำลังวันนะครับแนวทางฮานอยครับของวันศุกร์ที่15เดือน1ครับผมปี64ครับครับช่องให้ต่อแอดไลน์กันตรงนี้แล้วผมครับกับ ชุดฮานอยนะครับผมกับสูตรกำลังวันนะครับ ท้ายคลิปนี้ครับผมขาดตกบกพร่องอะไรแอดขออภัยมาณที่นี้สำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ